ว้าว ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูง่ายๆครับมื้อนี้บ่ กินข้าวแลงตำส้มเรามื้อนี้ ก็เลยไปตลาดครับผม คิดว่าอยากกินตำส้ม เอ๊ะ สิแก้ว่าหยังน้อวะ คิดได้ว่า เออ ลองคิดว่าตำส้มกินกับปลาหมึกดีกว่าวะ ซื้อปลาหมึกย่างมานะครับผม สรุปแนวกินมื้อนี้ครับ มาเบิ่งกันว่าสิแซ่บบ่แซ่บครับผม แต่ว่าน้ำลายไหลแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาครับ
กินส้มตำใส่ปลาแดก
เครื่องปอกเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับผม ปลาแดกก็นี่ครับ บ่แม่นของไอ้พระบิดาเด้อครับเด้อ <laughs> ปลาแดกนี่ซื้อเอาปลาแดกขวดครับผม ส่วนบักหอกบักหุ่งก็นี่แหละ ลักเอาข้างแคงฮั้วนี่ครับผม มีอยู่ ลักเอาบักหอยก็เก็บมาในบ่อนี่ครับ บ่อไร่บ่อเครื่องไร่นี่แหละครับผม มาใส่เข้าไปนัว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  มันจะ โอ้ย น้ำลายไหล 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 มันสุดยอดเลย นี่ สุดยอด ไอ้น้ำปลานี่ก็เซ็นไว้ครับ เซ็นแม่ค้าไว้ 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 ว้าย มึงจะพูด เฮ้ย มึงพี่น้องเอ้ย แต่แซ่บแฮง โอ้ย น้ำลายข่อย ไป อ้าว บัดนี้ มึง มาเด้อครับ มา มา กินข้าวด้วยกันนะ กินใส่เข้าไป นี่ ของแท้ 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 โอ้ย ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ล่ะ สูตรเด็ดมันอยู่หม่องนี้ ปลาหมึกนี่ล่ะ มึง เอาเลย เฮ้ย น้ำลายไหล โอ้ย ไหลโอ้ยแล้ว มาเลยครับ มา เป็นจั่งใด มึง
ทำไมชอบกินกันจังผมเลยอยากลองสักครั้ง
นี่ มัน
ผมเลยสั่ง
เอ็นมันหมูแซ่บแค่นี้ นี่ ยำมันกึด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 เด้อครับ ขอจะคำพี่น้องเด้อ มาเด้อครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม เบิดบ่เบิดครับบัดนี้ โอ้ย อิ่มแล้วครับ ท้ายด้วยของหวานครับผม บักม่วง บักม่วงน้ำหวานอีหลีครับผม สุดยอด ไปพ้อกันใหม่นะครับเด้อ ครับ ครับ สวัสดีครับผม